bobymask ขาวขึ้นทันทีหลังที่ใช้1ครั้ง สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับลิเดียอีกครั้งแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ลิเดียจะมา review ของออนไลน์อีกแล้วนะคะ คือลิเดียไม่ได้ทำคลิป review ของออนไลน์แบบนานมากเลยนะคะ ก็วันนี้ลิเดียจะมา review ผลิตภัณฑ์ในออนไลน์นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบซื้อของในออนไลน์นะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ ผลิตภัณฑ์ที่เดียจะเอามา review ในวันนี้นะคะ คือไม่มีสปอนเซอร์นะลิเดียไปซื้อมาเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เดียจะเอามา review ในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น bobymask นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะเอาไว้ทาตรงบนผิวนะคะ แล้วก็มาร์กเอาไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แต่ว่าลิเดียจะทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าลิเดียรู้สึกว่ามันยิ่งตั้งนานมันยิ่งจะทำให้เห็นผลนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบเป็นคนที่ขาลายนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ เพราะว่าลิเดียเป็นคนที่ขาลายนะคะ แล้วก็ลิเดียลองเอามาทาตรงรอยดำที่ขานะคะ ได้จางลงไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ลิเดียถ่ายเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลิเดียจะมาทาครีมตัวนี้นะคะ เป็น bobymask นะคะลิเดียจะทาขาฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะไม่ทานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะว่าครีมตัวนี้จะเห็นผลจริงไหมนะคะ ก็ลิเดียจะตั้งเอาไว้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้ายิ่งตั้งนานสักเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นผลนะคะ ก็ลิเดียจะตั้งเอาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันเนาะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่มาเช็ดออกนะคะ ปกติมันต้องล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าลิเดียจะเช็ดให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่ามันขาวขึ้นหรือเปล่านะคะ จุดที่เราทาไปเนาะ จุดนี้คือทานะคะ แล้วก็จุดนี้คือไม่ทานะ ก็มันจะเห็นว่ามันขาวนิดนึงนะคะ นี่ตรงนี้ คือลิเดียเป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้วนะคะ มันก็ไม่ค่อยเห็นนะ ข้างนี้คือทาแล้วนะคะ ข้างนี้คือยังไม่ทาเนาะ จะเห็นได้ว่าข้างนี้คือแบบดำเลยนะ แต่ว่าข้างนี้คือแบบตรงที่เราทาเอาไว้ตรงวงกลมตรงนี้นะคะ ก็คือแบบมีขาวขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าต้องตั้งให้นานอีกนะ อันนี้คือลิเดียตั้งแบบ ประมาณ 1 ชั่วโมงเองอะถ้ายิ่งนานมันก็ยิ่งเห็นผลนะคะนี่ ถ้าใครที่อยากจะรู้เรื่องส่วนผสมของเขานะคะลิเดียแนะนำให้เข้าไปอ่านในเฟซของเขานะคะ คือก่อนที่ลิเดียจะซื้อลิเดียก็ไปอ่านในเฟซของเขาแบบหาดู review แบบเยอะมากเลยนะคะกว่าจะซื้อเพราะว่ากลัวซื้อมาแล้ว กลัวมันกัดผิวเกินไปอ่ะ เพราะว่าลิเดียเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ คือถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ผิดตัวไหนอ่ะ คือลิเดียก็จะแพ้นะคะ แล้วก็จะทำให้แบบเป็นรอยดำแล้วก็คันมากเลยนะ สรุปว่าลิเดียแบบใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่แพ้นะคะลิเดียจะแนะนำให้ทำมาร์กตัวก่อนที่จะอาบน้ำนะคะ พอเวลาเราทำมาร์กตัวเสร็จแล้วเราก็เข้าไปอาบน้ำเลยนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ แล้วมันจะทำให้เห็นผลมากขึ้นนะ ถ้าเราทำก่อนอาบน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำหลังอาบน้ำอ่ะคือแบบตัวเราไปโดนสบู่แล้วนะ มันจะทำให้แบบผลิตภัณฑ์เขาแบบ ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะ อันนี้คือประสบการณ์ที่เดียลองใช้นะคะ แล้วรู้สึกว่ามันต้องมีเทคนิคของเขานะ มันถึงจะทำให้เห็นผลนะคะ ส่วนผสมหลักๆของเขาเลยนะคะ จะมีอะโวคาโดแล้วก็โกจิเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นสู่ผิว แล้วก็จะฟื้นฟูผิวที่ตายไปแล้วนะคะ กลับมีชีวิตอีกครั้งเนาะ แล้วก็จะบำรุงให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ มีสุขภาพดีเนาะ ก็มาถามความรู้สึกที่เดียลองใช้นะเดียใช้มาประมาณ1ซองแล้วนะคะ แต่ว่า1ซองนั้นคือยังไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าเดียใช้แบบนิดเดียวอ่ะเดียเอามาแต้มแบบตรงที่ขาลายของลิเดียเท่านั้นนะลิเดียไม่ได้เอามาแบบทาหมดตัวเลยนะ ก็ประสบการณ์ที่ลิเดียลองใช้ลิเดียไม่แพ้นะคะ แล้วก็ไม่คันไม่เกิดอาการเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ แล้วก็ข้อดีของเขาคือทำให้ผิวเราขาวขึ้นนะคะ สมมติว่าลิเดียเป็นขาลายเป็นรอยดำใช่ไหมลิเดียก็เอาไปทาตรงที่รอยดำเนาะ รอยดำที่ลิเดียไปทามันก็ลดลงนะ แต่ว่าถ้าทาครั้งแรกอ่ะมันจะอาจดูแบบจางลงนิดนึง เราก็ต้องทาหลายครั้งนะคะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งลิเดียจะทำประมาณ2ครั้งหรือ3ครั้งนะคะลิเดียไม่แนะนำให้ทำทุกวันนะคะ เพราะว่าครีมมาร์กอ่ะมันทาไปที่ผิวเรามันก็คือกัดให้ผิวเรามันขาวใช่ไหม ถ้าเราทำทุกวันเลยมันอาจจะทำให้ผิวเราแพ้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำแบบอาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง3ครั้งแบบนี้ก็ยังโอเคยังปลอดภัยกับผิวของเรานะคะ ก็สำหรับใครที่ใช้แล้วแพ้ลิเดียก็แนะนำให้หยุดผลิตภัณฑ์ไปเลยนะ แต่ว่าประสบการณ์ของลิเดียคือแบบลิเดียเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากเลยนะ แต่ว่าก็ไม่แพ้นะคะ ก็สามารถใช้ได้อยู่เนาะลิเดียซื้อมาแล้วรู้สึกว่าใช้ดีนะคะ ก็เลยเอามา review นะคะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ซองละ 59 บาทนะคะ สามารถไปลองได้เนาะ คือกลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นที่แบบออกแบบขนมนะคะ กลิ่นแบบหอมเหมือนกับขนมเลยเนาะ คือมันใช้ได้หลายที่มากเลยนะคะ สมมุติว่าข้อศอกของเราก็สามารถทาได้ หรือว่าผิวหนังตรงส่วนไหนของเราก็สามารถทาได้นะ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือแบบต้องทาให้หนาๆนะคะ ถึงจะเห็นผลเนาะ ก็คลิปนี้เดียขอจบเพียงเท่านี้นะคะลิเดียหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนเดียก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คลิปนี้เดียขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ